เรียกละหนึ่งไปเนาะ หนึ่งไปพอยังไปตากแดดอยู่พุ่นเนาะ
ครับ มา ยามใส่ มายามส่งตอนเช้านะครับ
โอ้มีแต่ปลาซิว
บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับตอนนี้เราก็มายามส่งตอนเช้ากันนะครับตีตอนนี้เวลาตีสี่
โอ้มีแต่ปลาเข็งน้อย
ฝนตกพรำๆมาดูกัน นี่ครับ ตามวิถีชนบทนะครับ ทำมาหากินตอนเช้านะครับตอนเช้าเราก็มา แวะตอนเย็นเราก็มาแวะนะครับพอได้กินนะครับ ครับ เป็น บรรยากาศเนาะ บรรยากาศเช้าๆนะครับ
มีหลายอยู่
อืมเราก็ได้เยอะพอสมควรครับ
นี่ปลาอย่างเนี่ย
โอ้
โอ้ยปลาบูปลาบู
มีปลาบูด้วย
ปลาบูปลาบู
นี่ครับปลาบูมีปลาบูตัวหนึ่งนะครับ
อ่า
ตัวเบ้อเร่อเลยครับนี่ครับ ดูดูว่าตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ เปรียบเทียบกับ
เพื่อนยังกองขโมยอยู่วะ
เปรียบเทียบกับแขนผมเนาะ ว่าซ่องไฟฉายมาหนีทั้งนี้นะ ซ่องเราเนาะ ดูว่าปลาบูจะใหญ่ขนาดไหน ดูนะครับเปรียบเทียบกันกับแขนผม ใหญ่กว่าแขนผมนะครับปลาบู ปลาบูตัวนี้ใหญ่กว่าแขนนะครับ ใหญ่กว่าแขนเนาะ ปลาบูตัวใหญ่มากเลย แล้วก็มีกุ้งอีกนะครับ กุ้งหอยเยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะเลยกุ้งนะครับกุ้ง เช้านี้เราก็ไปกินกุ้งเต้นกันเนาะ
ว่านี่ยังคูรูอยู่ไหม
ตอนแรกนึกว่า ปลาปลาบูเนาะ
ว่านถุงพลาสติก
ปลาบูเนื้อก็อร่อยหอยก็มีนะครับกุ้งนะครับ มีหอยมีกุ้งมีอะไร ครับ
เออ
นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ เราก็ทำมาหากินนะครับตามวิถีอีสานนะ เนาะ ค่อยๆเดินไปเนาะ ตอนนี้ก็เวลาตีสี่ครึ่งนะครับประมาณตีสี่ครึ่งเนาะ เราก็ มาหาปูหาปลาเนาะตามวิถีอีสานเนาะ ว้าวนี่นะครับ นี่นะครับขึ้นมาบนโคกแล้ว
หามุมกับภาษาละ
นี่นะครับ ปลาบู กุ้งนะครับ ปลาซองนะเอานี่ซอง เดี๋ยว เออเห็นไหมนี่ครับ กุ้งเยอะนะครับ กุ้งเยอะปริมาณเยอะพอสมควรเนาะ ว้าว ว้าวน่าจะประมาณได้ หลายจานอยู่นะครับ ครับ กุ้งเยอะมากครับ ก็สะอาดมากเพราะน้ำไหลตลอดเนาะ น้ำไหลผ่านตรงตลอดนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาแวะชมกันนะ